เขาก็ต่อจากคลิปลงจากตลาดเช้านะครับ นะครับเขาก็สิย่างไปประตูชัยกันนะครับย่างชมบรรยากาศกันเรื่อยๆนะครับเที่ยวด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะเที่ยวให้คุ้มค่านะครับ นี่เป็นสี่แยกนะครับเพราะก็ย่างมาจากตลาดเช้าก็เลี้ยวซ้ายมานะครับ ไฟแดงนะครับ นี่ครับชมเมืองบ้านเพิ่นน้ำยางชมนะครับบ่ขี่รถนะครับ บ่ขี่รถนะครับเพื่อยางชมพายางเหรียญนะครับ เดินชมเวียงจันทน์นะครับเมื่อนี้ครับเดินชมครับ ครับไม่ได้ชมหมดหรอกครับก็สิชมเป็นบางส่วนนะครับ สิพาชมเป็นบางส่วนนะครับเพราะว่า เราก็มีเวลาแค่มือเดียวนะครับมีเวลามือเดียวอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเลยเด้อครับ นะครับ มีเวลามือเดียวนะครับนี่ก็จะเป็น ลักษณะที่นะครับบ้านเป็นครับ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เขาจะยางเอานะครับเพราะว่าบ่ขี่รถนะครับถ้าขี่รถก็ ที่ได้ภาพงามนะครับ <laughs> ก็ที่ได้ภาพงามคือเขาย่างเอาเขาก็จะได้วิวนะครับ เพราะว่า นะครับ ย่างไปเรื่อยๆนะครับ เขาลงรถแล้วเขาย่างออกมาจากบสนะครับบส อยู่ตลาดเช้านะครับเขาย่างออกมาแล้วก็ตรงมาที่ปอสี่แยกไฟแดงเขาก็เลี้ยวซ้ายมานะครับ เขาย่างเอาก็ได้นะครับ นะครับเขาบ่จำเป็นต้องขี่รถก็ได้นะครับว่าบ่ไกลนะครับย่างเหรียญมาเรื่อยๆออกกำลังกายขาพร้อมนะครับ นะครับ ก็บ่ถือว่าไกลนะครับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บ่ฮู้นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเลยนะครับ ครับ ทั้งช่องก็ติดว่าได้อธิบายอย่างไรนะครับไปชมบรรยากาศไปนำกันเลยนะครับเพราะว่า ทั้งช่องเขากับว่าได้รู้จักนะครับแล้วก็พามาคือมารีวิวนะครับ มารีวิวนะครับเพราะว่า ทุกเที่ยกับมาหลายเที่ยกับบ่ได้ขามเที่ยนะครับมาฮอดเที่ยหนองคายนะครับเนี่ยครับ ทั้งช่องก็ ครับบ่ได้รู้ว่าหม่องใดเป็นหม่องใดนะครับรู้ว่าอยู่ในเมืองจันทน์เมืองจันทน์นะครับ นะครับอุ้ยครับหม่องนี้เพิ่นประดับประดางามนะครับนะครับถนนเพิ่นนะครับ โอ้ตรงนี้งามนะครับ นะครับ ครับอุ้ยฮู้ว่าแหล่งแถวนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวบ่กับบ่ฮู้นะครับ นะครับ เพิ่นเนี่ยถ้าว่าทางช่องก็อ่านหนังสือบ่ออกนะครับบ้านเพิ่น โอ้ยครับตรงนี้งามนะครับเนี่ยครับ อุ้ยนี่ถึงแล้วนะครับนะครับ นะครับโอ้ยถนนสายนี่บอกเลยครับ นี่ครับเป็นสี่แยกตรงนี้นะครับ นะครับโอ้ยสวยงามนะครับนะครับ นะครับ นะครับพอดีแล้วนะครับประตูชัยครับ เราตั้งช่องที่พาเดิน เอาที่ยางรอไปพุ่นนะครับ เบิ่งกันเป็นคลิปเป็นคลิปนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเด้อครับนะครับ เป็นคลิปเที่ยว บ้านพี่น้องสปป.ลาวนะครับเพื่อคือเมืองหลวงเวียงจันทน์นะครับ ครับตรงแถวนี้ก็ติเป็นแหล่งเศรษฐกิจนะครับเมืองนะครับมีห้างมีหยังเต็มเลยนะครับ ห้างสรรพสินค้านะครับ นะครับ เบิ่งนำกันนะครับนะครับมายังไงเนาะครับ เขาย่างมาจากบขส. เขากับบ่ต้องเสียค่ารถก็ได้ย่างเล่นมาก็ได้นะครับบ่ไกลนะครับ นะครับ บ่ไกลครับถ้าเพิ่นค่ารถก็สิถือผู้ละ20 บาท30 บาทนี่แหละครับบ่ฮู้นะครับ ทั้งช่องก็บ่ได้ฮู้จักครับ นะครับ เป็นแหล่งเศรษฐกิจรถหลายนะครับนะครับรถไทยเป็นกลางเมืองเลยนะครับเดี๋ยวจะหาทางข้ามนะครับวันนี้ครับ เราจะข้ามทางม้าลายนะครับ นะครับเราก็เบิ่งรถก่อนนะครับค่อยสิข้ามนะครับ เพราะเขาให้เราระวังรถนะครับ นะครับระวังรถนะครับเราอาจจะย่างข้ามไปนะครับ นะครับชมนำกันนะครับ นะครับอุ้ยงามขนาดนะครับบอกเลยครับแถวนี้ครับ โอ้ยครับ นะครับอุ้ยแถวนี้ถึงได้เป็นแหล่งเศรษฐกิจนะครับ เบิ่งกันมันจิบเป็นจิบไปนะครับเพราะว่า ทางช่องก็สิพาย่างนะครับบ่ขี่รถนะครับเฮาก็ได้ย่างเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็บ่รู้ว่าตึกเพิ่นตรงนี้ก็บ่รู้ว่าเป็นห้างหรือเป็นหยังนะครับ ทางช่องก็อ่านบ่ออก <laughs> นะครับชมไปนำกันนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องนะครับ นะครับ เดี๋ยวบ้านพี่น้องสปป.ลาวนะครับเป็นบ้านแฟนนี่แหละครับ นะครับชมนำกันเด้อครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องด้วยนะครับเพราะติดตามไปเรื่อยๆครับผมนะครับ เนี่ยครับ นะครับมึงเลยครับความสวยงามของบ้านเพิ่นครับ ภาพปฏิยึกยักยึกยักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับช่วงว่างเขาได้ย่างข้ามทางนะครับ เดี๋ยวนะครับ เราก็จะย่างไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่งเอานะครับ นะครับ ดูอีกครั้งนะครับสวยงามดีนะครับเพราะกัตยาง เพิ่นก็คือที่บ่ได้ว่าหยังนะครับเพราะว่ายังห้ามดราม่านะครับความปลอดภัยครับปลอดภัยอยู่นะครับ นะครับ ไปจนถึง เพิ่นเดินอนุสรณ์นะครับประตูชัยนะครับ หลายท่านนะถ้ามาเวียงจันทน์นะ ถ้ามาเวียงจันทน์นะครับต้องมาเที่ยวประตูชัยทุกท่านนะครับต้องมานะครับตัว แล้วก็ที่มีพระธาตุหลวงนะครับต้องเลยกันไปอีกเลยไปอีก ให้พระธาตุหลวงนะครับ
หยัง
เนี่ยเอากติ
เป็นหยัง
นะครับเพราะก็พยายามไปเรื่อยๆนะครับยังจมลงกันไปแล้วครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องให้เด้อครับเดี๋ยวเราดิตัดเป็นภาพไป มองเลยนะครับขอจบคลิปตรงนี้นะครับสวัสดีครับ